ดูบอลสดช่องถ่ายทอดสดบอลไทยพบอินโดนีเซียนัดชิงเหรียญทองซีเกม ดูบอลสดช่องถ่ายทอดสดบอลไทยพบอินโดนีเซียนัดชิงเหรียญทองซีเกม ไฮไลท์เด็ดซีเกมวันนี้อยู่ที่บอลไทยนัดชิงชนะเลิศหลังจากที่เด็กๆ ยู ยี่สิบสาม ทีมชาติไทยฝ่าด่านมาได้แล้วทั้งในรอบแบ่งกลุ่มและรอบรองชนะเลิศ และนี่จะเป็นรอบการแข่งขันที่สำคัญที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้เพราะมันคือรอบชิงชนะเลิศบอลซีเกมที่ ทีมชาติไทยพบทีมชาติอินโดนีเซียคิกออฟเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามโอลิมปิกสเตเดียม ซีเกมปีนี้ทีมชาติเวียดนามไม่มาตามนัดเมื่อรอบรองชนะเลิศไปพลาดท่าพ่ายแพ้ให้กับ ทีมชาติอินโดนีเซียแบบหักปากกาเซียนไป สองถึงสาม ต้องไปชิงเหรียญทองแดงกับเมียนมา ที่แพ้ให้กับทีมชาติไทย ศูนย์ถึงสาม ประตูโดยเริ่มเกมมาไทยเป็นฝ่ายสร้างโอกาสได้ต่อเนื่องจนนาที สามสิบเจ็ด จากลูกฟรีคิกที่ชาญณรงค์พรหมศรีแก้ว เปิดให้ธีรศักดิ์เผยพิมายโขกเข้าไปให้ไทยนำก่อน หนึ่งถึงศูนย์ และเป็นประตูเดียวในครึ่งแรก ครึ่งหลังนาที แปดสิบห้า ไทยมาได้ประตูนำห่างจนได้จากจังหวะที่พงศกรปรีศาจหลุดไปสุดเส้นก่อนจ่ายให้ ลีออนพิชยะเจมยิงเข้าไปให้ไทยนำห่างเป็น สองถึงศูนย์ และช่วงทดเจ็บอนันต์ ยอดสังวานมายิงประตูปิดท้ายให้ทีมชาติไทยเอาชนะเมียนมาไป สามถึงศูนย์ ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ ทั้งนี้สำหรับช้างศึกเป็นแชมป์ซีเกม สิบหก สมัยจากการเข้าชิง ยี่สิบเอ็ด ครั้ง นับเป็นสถิติมากที่สุดในรายการนี้ขณะที่อินโดนีเซียเป็นแชมป์สองสมัยจากการเข้าชิง เจ็ด ครั้ง ซึ่งย้อนกลับไปตั้งแต่มีการจัดแข่งขัน ไทยเคยปะทะอินโดนีเซียในรอบชิงชนะเลิศทั้งสิ้น สาม ครั้ง แบ่งเป็นไทยชนะ สอง แพ้ หนึ่ง เรียงดังนี้ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ไทยแพ้จุดโทษ สามถึงสี่ เสมอในเวลา ศูนย์ถึงศูนย์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ไทยชนะจุดโทษ สี่ถึงสอง เสมอในเวลา หนึ่งถึงหนึ่ง ปี สองพันสิบสาม ไทยชนะ หนึ่งถึงศูนย์ อย่างไรก็ตามบอลไทยจะถ่ายทอดสดในช่องวัน สามสิบเอ็ด เอช ดี และทีสปอร์ต มากกว่ามากกว่ามากกว่าช่องถ่ายทอดสดบอลไทยวันนี้น้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า ทีมชาติไทยพบทีมชาติเวียดนามทีมชาติไทยพบทีมชาติเวียดนาม ทีมชาติไทยพบทีมชาติเวียดนาม